ที่สอบถามหรือว่าถามจากผู้ใช้งานจริงนะ ได้เห็นแน่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ได้เห็นแน่นอนครับนะสำหรับคันนี้ เลยที่เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับนี่ เพจเดิมเลยครับ สวยงามมากใช้ได้เลยคันนี้ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ถ้าจะเลือกรถประหยัดพลังงานสักคันนึงแหละอัลติสเนี่ยแหละถือว่าน่าใช้จริงๆอะไหล่ก็ถูกดูแลก็ง่าย ถือว่าน่าใช้ครับ Toyota Altis Hybrid Mid ตัวนี้ครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid ปี สองพันสิบเก้า เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่กล้าใช้รถไฟฟ้าล้วน ก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็นทางเลือกเลย ตัวนี้ครับน่าสนใจมาก ใครสนใจคันนี้หาแบบนี้อยู่นี่เลย คิว อาร์ Code Boy แอดไลน์ คิว อาร์ Code Boy ครับ ได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอนครับ มาครับ เรามาดูรายละเอียด detail ของเจ้า Toyota Altis คันนี้กัน โคมไฟหน้าครับ ได้โคมไฟหน้ามาเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับแล้วก็จะเป็นไฟตัว Daytime Running Light ครับ อยู่ในโคมไฟหน้า แล้วก็นี่ตัวเส้นสีฟ้านะครับ สัญลักษณ์ของไฮบริด กระจังหน้ากันชนหน้าครับ ขนาดใหญ่เป็นสีดำ black gloss ครับ โลโก้ Toyota มีแถบเส้นสีน้ำเงินอยู่ในโลโก้นะครับ สวยงามมาก มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ขนาดแม็กและยางครับ อัลติสตัวนี้ครับ แม็กเป็นแม็กอลลอยของเดิมโรงงานครับ ให้ขนาดแม็กมาเป็นแม็กขอบ สิบหก ครับ ขนาดยางอยู่ที่ สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ยางปี สองพันยี่สิบสอง อีกปีครึ่ง สอง ปีใช้ได้สบายเลยเนี่ย ยังไม่ต้องเปลี่ยนยางสบายๆเลยครับ กระจกมองข้างตรงนี้ครับ ปรับและพับไฟฟ้าครับ ตัวนี้ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาด้วย มือเปิดประตูเป็นโครเมียมครับ มาดูโครงสร้างหลักกันครับ แผงข้างประตูครับ วัสดุตัวนี้เป็นหนังนะครับ ที่เท้าแขนนี่ก็เป็นหนัง ด้านล่างนี่เป็นพลาสติกครับ มือเปิดประตูเป็นสีเทาซิงค์ครับ แล้วก็ตัวด้ามจับมือเปิดประตูตรงนี้เป็นสีดำ black gloss ตัดด้วยเส้นพลาสติกสีเทา นี่ครับโครงสร้างหลัก สวยเดิมเลยครับ มาดูเพจตัวรถกันบ้างครับเนี่ยเพจเดิมครับนี่ อันนี้เป็นโมเดลตัวรถยนต์ครับ อันนี้เป็นหมายเลขเครื่องยนต์ และนี่เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับนี่ เพจเดิมเลยครับ สวยงามมาก ประตูหลังด้านซ้ายมือมาวัสดุก็ที่ให้มาก็ยังเป็นหนังเช่นเดียวกันครับ ตรงนี้เป็นหนังที่เท้าแขนเป็นหนัง มือเปิดประตูก็เป็นสีเทาซิงค์เหมือนกันอ่าได้ที่ใส่ของมานิดหน่อยตรงนี้นะแต่วางแก้วไม่ได้ตรงนี้มาดูโครงสร้างหลักกัน นี่ท่านผู้ชม เม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย มาดูด้านท้ายครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ครับได้มาทั้งหมดสามตำแหน่งไฟเบรกนะตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สองตรงนี้และตำแหน่งที่สามบนนี้ครับ ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี Parking Sensor ให้มาสองจุด ยังไม่พอครับมี Parking แล้วก็จะมีกล้องถอยด้วยครับ สบายใจได้เลยสำหรับคุณผู้หญิงที่ใช้รถนะครับว่าจะเป็นเสียงเตือนหรือว่าตัวกล้องถอยเนี่ยด้านล่างได้ตัวไฟทับทิมมาเดี๋ยวมาดูที่เก็บสัมภาระกันบ้าง ถือว่าลึกนะนี่ท่านผู้ชม ปกติแบตเตอรี่ไฮบริดบางรุ่นนะครับที่เก็บของก็อยู่เหลือแค่นี้แต่ของเขาเนี่ยถือว่าอยู่ลึกเลยเนี่ย เดี๋ยวมาดู ซุ้มยางอะไหล่กันนี่ นะครับอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องมือท่านผู้ชมดูดูคุณภาพของตัวโฟมเขาดิโฟมที่ใส่เครื่องมือเนี่ยไม่มีรอยแบบ รอยสึกหรอรอยถลอกเลยนี่แม่แรงเนี่ย โอ้ซุ้มสวยรถคันนี้สวยจริงสวยจัดเลย ดูตะเข็บข้างกันครับเนี่ยอันนี้คือเม็ดอาร์คครับตะเข็บข้างครับรางน้ำเม็ดอาร์ค สวยงามมาก มาดู น็อตครับนี่ น็อตฝาท้ายครับ อีกฝั่งกันบ้างครับ นี่ ยาแนวครับเม็ดอาร์ค ดูน็อตครับ นี่ครับท่านผู้ชม สวยคันนี้สวยเลยล่ะ ไปเดี๋ยวไปชมประตูหลังด้านขวามือกัน นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ค สวยเดิม ประตูหน้าฝั่งคนขับครับ ได้ปุ่มตัวเปิดล็อกปิดล็อกเป็นรูปแบบสัมผัสครับตัวนี้เห็นไหมครับเป็นเส้นขีดตัวนี้ มา ชมแผงข้างประตูครับนี่ แผงข้างประตูครับกระจกนี่ดูบานพับนี่มีตัว A ด้วยหมายความว่าเวลาล็อกรีโมทถ้าเรากดตรง A ตรงนี้ไว้เนี่ยล็อกรีโมทเนี่ยกระจกจะพับออโต้ด้วยนะครับดูโครงสร้างหลักครับ ตะเข็บเป็นอาร์คสวยงามมาก ไปไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องกันไปดูความสวยงามของหน้าห้องเครื่องกันครับไปมาครับมาชมหน้าห้องเครื่องกัน นี่เลยท่านผู้ชมดูน็อตก่อนเลยเนี่ย น็อตฝากระโปรงครับไม่เคยถอดเลย อ่ะดูสีของตัวน้ำหล่อหม้อน้ำเนี่ยเห็นไหมไม่มีคราบสกปรกไม่มีตะกอนเลยเนี่ยนี่คานไฟครับ ไม่เคยถอดเลยเนี่ยดูน็อตเนี่ย อ่ะดูอีกฝั่งกันบ้างครับนี่ คานไฟครับ โอ้สวยงามจริงๆนี่ดูน็อต ดูติ๊กเกอร์ด้านบนครับนี่ นะครับทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนี่ ว่าจะเป็นมอกหรือว่าติ๊กเกอร์ทุกตัวอยู่ครบหมด ดูเครื่องยนต์กันครับโลโก้ตรงกลางนี่เลยเป็นโตโยต้าสีฟ้าสัญลักษณ์ของไฮบริดเขาเลยครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ครับ ใช้ร่วมกับพลังงานไฟฟ้าครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย ค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมันที่สอบถามหรือว่าถามจากผู้ใช้งานจริงนะ ได้เห็นแน่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ได้เห็นแน่นอนครับนะสำหรับคันนี้ ใครสนใจอยากจะได้รถพลังงานทางเลือกแบบนี้รีบ add ไลน์หาบอลเลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารกัน ไปดูความสวยงามของห้องโดยสารนะครับไปมาครับ เราเข้ามาอยู่ภายในเจ้า TOYTA ALTIS คันนี้กันแล้ว เดี๋ยวมาดูรายละเอียด detail ของตัวรถเลยครับนี่ คอนโซลด้านบนครับ เป็นหนังนะ เป็นหนังเนี่ยกดเป็นนุ่มๆเนี่ยดูคุณภาพของหนังเขาดิครับ ไม่มีแตกลายหรือว่าไม่ไม่มีรอยแดดเลียเลย ตรงคอนโซลห้องกลางลงมานี้ก็ยังเป็นหนังเช่นเดียวกันครับ ส่วน ด้านเนี้ยเป็นที่ใส่ของเป็น สมุดคู่มือแล้วก็คู่มือการใช้งานของรถครับ เบาะครับเป็นเบาะหนังท่านผู้ชมดูเบาะหนังนะครับ เห็นไหมครับว่าปีกเบาะไม่ว่าจะเป็นตัวปีกเบาะหรือว่าตัวคุณภาพของหนังเขาเนี่ยสวยงามมาก ปีกเบาะไม่มีล้มเลยหนังไม่มีรอยยับเลยครับ ไม่มีรอยเลยแม้แต่นิดเดียว เบาะเนี่ยฝั่งคนขับเนี่ย เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งผู้โดยสารก็เป็นปรับ manual ปกติเลย เบาะสวยมาก ที่เท้าแขนครับเป็นหนังครับหุ้มด้วยหนังนะ เดินด้ายตะเข็บสีเทามานี่ แล้วก็มี ที่ใส่ของนี่ ช่องนี้ก็เป็นช่อง ยู เอส บี ครับ แล้วก็จะเป็น power outlet power outlet สิบสอง โวลต์ คอนโซลกลางครับ ดูดีไซน์เขาเลยครับ สวยมาก เป็นพลาสติกสีดำ black gloss นี่ได้ที่วางแก้วมา สองตำแหน่ง auto brake hold ครับ นี่เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็step เกียร์ครับ ตัว B ขึ้นทางลาดชันครับ ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P มาดูด้านบนหัวเกียร์นี่ครับ มีในโหมด อี วี ด้วยครับ โหมด อี วี เนี่ยถ้าเกิดเราชาร์จแบตเตอรี่ในระดับที่เขาสามารถใช้ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ใช้ อี วี ได้ มีการลื่นไถลแล้วก็เป็น Drive Mode ครับ ก็จะมีสามารถปรับเป็น Eco ได้ ด้านบนครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอล auto แล้วก็นี่เป็นตัวที่ใช้กดโหมดของแอร์ลงเท้าหรือว่าให้ตำแหน่งแอร์ลงไหน ขอโทษนะครับ ข้ามไปนิดนึงนี่ ด้านล่างใต้ตรงแอร์นี่ ได้เป็นตัว Wireless Charger ครับ วางโทรศัพท์ไว้เป็น Wireless Charger ได้ มาถึงวิทยุเลยครับ วิทยุก็เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ครับ ก็จะมีเกี่ยวกับเชื่อมต่อโทรศัพท์แอปพลิเคชันครับ แล้วก็ตัว Audio ก็เชื่อมต่อบลูทูธเมนูครับ ใช้ได้เลยตัวนี้สวยงาม มาที่พวงมาลัยครับ พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังครับ เป็น สาม ก้านนะ ฝั่งซ้ายมือนี่ก็เป็น multifunction ครับนะ เกี่ยวกับ รายละเอียดของตัวควบคุม ฝั่งขวามือก็ได้ก็เช่นกันสามารถเปลี่ยนโหมดตัววิทยุได้ด้วย มาดูที่หน้าจอเรือนไมล์ครับ รถคันนี้วิ่งไปแล้ว แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก กิโลครับท่านผู้ชม แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก กิโล ถือว่าวิ่งน้อย เพราะว่ารถตอนนี้รถปี สองพันสิบเก้า ตกวิ่งปีละไม่ถึง สองหมื่น โลเลย ปีหนึ่งหมื่นกว่าโล ปืนไปปลาย ถือว่าวิ่งน้อยเลยครับ ด้านบน ม่านมันแดดได้กระจกสองหน้ามา แล้วก็เวลาเปิดกระจกหน้าปุ๊บก็จะได้ไฟส่องสว่างแบบนี้ ไฟส่องแผนที่ได้มาสองตำแหน่ง ฝั่งผู้โดยสารเช่นเดียวกัน ได้กระจกสองหน้าพอเปิดปุ๊บไฟส่องสว่างก็จะตรงนี้ เปิดขึ้นมาหลังคาสะอาดครับเพดานสะอาดมากสวยงามมากตรงนี้สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกด้านหน้าให้มาค่อนข้างจะเพียบพร้อมเลยเยอะเลยเบาะหนังคุณภาพสวยคอนโซลสวยเดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับว่าการนั่งจะเป็นอย่างไรแล้วความสวยงามของตัวหนังเบาะคุณภาพของตัวผู้โดยสารตอนหลังจะเป็นอย่างไรไปชมครับเข้ามาอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับอย่างแรกเลย อัลติส โจทย์ของเขามาตั้งแต่ดั้งเดิมมาเลยคือว่าห้องโดยสารกว้างนั่งสบายก็จริงครับนี่ดู legroom บอยดู headroom บอยเหลือๆเลยซึ่งในตัวนี้ได้ตัวแอร์หลังมาด้วย นี่เขาพัฒนาแล้วก็ให้แอร์หลังมาเรียบร้อยแล้ว คุณภาพของหนังสวยงามมาก เบาะแทบไม่ได้ใช้เลยเนี่ยเบาะตอนหลังเนี่ยหมอนรองศีรษะนะครับรองรับสำหรับผู้โดยสารสามตำแหน่งแต่ถ้านั่งกันสองคนก็นี่เลยการที่เท้าแขนมา ได้ที่วางแก้วมา ตัวใหญ่ๆอย่างบอยเนี่ยนั่งสามคนได้สบายๆเลยครับนะสามคนสบายเลยถ้าตัวผมผอมลงมาหน่อยนั่งสี่คนก็ถือว่าไม่อึดอัดครับไฟส่องห้องโดยสารมาได้อยู่หมดอยู่ตรงกลางตรงนี้ feel ดีครับนั่งดีองศาของเบาะกำลังดีเลย นะครับเดี๋ยวมาทดลองขับกันการขับขี่จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับไปมาครับเรามาทดสอบ test drive กันอย่างแรกเลยดูช่องว่างพวงมาลัยก่อนนี้ โยกซ้ายขวาครับยังแน่นๆอยู่เลย เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เป็นตัวนี้เป็นตัวไฮบริดครับ เงียบนิ่งถือว่าใช้ได้เลยครับช่วงลงช่วงล่างดีเลยครับดีมาก ทัศนวิสัยในการมองถือว่าใช้ได้เยี่ยมเลยคือตัวอัลติสแถวนี้ต้องยอมรับด้วยว่าภายในของเขาค่อนข้างจะกว้างกระจก เลนหน้าค่อนข้างจะกว้าง มองเห็นได้ชัดเลย เดี๋ยวไปลองช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์ดูบ้างว่าการเปลี่ยนเกียร์เป็นอย่างไรแต่รถวิ่งน้อยอย่างเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรอยู่แล้วรถสภาพใหม่เอี่ยมเลย ลองดูอัตราเร่งอัตราเปลี่ยนเกียร์ดูครับ มาเดี๋ยวลองกดจมคันเร่งแล้วกดวิ่งดูนะเนี่ยจมคันเร่งเลย เนี่ยเราเปลี่ยนเกียร์แทบไม่รู้สึกเลยครับท่านผู้ชม ใช้ได้เลยคันนี้ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ถ้าจะเลือกรถประหยัดพลังงานสักคันนึงแหละอัลติสเนี่ยแหละถือว่าน่าใช้จริงๆอะไหล่ก็ถูกดูแลก็ง่ายถือว่าน่าใช้ครับไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปขึ้นฮอยแล้วก็ ไปดูช่วงล่างกันว่าช่วงล่างใต้ท้องจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับไปมาครับเดี๋ยวเราไปชมช่วงล่างใต้ท้องของเจ้า Toyota Altis คันนี้กันครับ นี่เลยครับนี่คือใต้ท้องของเขาเลยเนี่ยมาดูโช้คก่อนโช้คตัวหลังก่อนเลยเนี่ย นี่โช้คอยู่ด้านในตรงนี้มามาดูตรงนี้ดีกว่าเนี่ยผมจะเห็นชัดกว่า นะครับแห้งๆเลยครับไม่มีซึมเลย แล้วก็จะเป็นโช้ค ฝั่งซ้ายมือครับนี่ สวยๆเลยแห้งๆเลย นี่คือตัวใต้ท้องเขาตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะมันก็จะมีสายที่เชื่อมกับตัวแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้เป็นเหล็กนะครับนะไม่ไม่ใช่พลาสติกนะครับ ท่อแคทนี่เดิมๆเลยเนี่ยไม่เคยผ่าไม่เคยถอดนะครับ แคทเดิม อ่ะมาดูโช้คหน้าฝั่งขวามือครับ แห้งๆเลยครับดูยางพอขับครับนี่บุตยงบุตยางเนี่ย สวยๆ อีกฝั่งบ้างครับ โช้คหน้าฝั่งซ้ายมือครับ นี่ดูบูทยาง สวยเลยครับคันนี้ถือว่าสวยงามเลยเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมกันครับไปเป็นยังไงบ้างครับได้ชมทุกซอกทุกมุมแล้วจะเรียกว่ารถป้ายแดงเลยก็ว่าได้ครับสำหรับคันนี้ครับ Toyota Altis ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid ครับคันนี้ใครดูคลิปของบอยที่ผ่านมาแล้วชอบอยากได้อยากเป็นเจ้าของนี่เลย คิว อาร์ Code บอยครับ แอดไลน์ คิว อาร์ Code บอยได้เป็นเจ้าของแน่นอนครับ มาครับเรามาฟังเรื่องที่สำคัญกันดีกว่าสำหรับคันนี้ครับบอยขายท่านผู้ชมเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทได้เป็นเจ้าของ TOYTA ALTIS แบบนี้ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถือว่าถูกมากเลยนะครับรีบแอดไลน์หาบอยเลยนะครับบอยทำให้ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.